ใครจะไปคิดล่ะครับว่า จากร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาที่เราไปนั่งกินกันเนี่ย มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดสยอง ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งไปแบบไม่มีวันกลับเลย นี่แหละครับคือคำถามสำคัญของเรื่องนี้เลย เพราะว่าไอ้สิ่งที่พวกเขาไปเห็นในคืนนั้นน่ะ มันโหดร้ายก็จริง แต่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น เป็นแค่บทแรกของความน่าสะพรึงกลัวที่แท้จริงที่กำลังจะตามมาต่างหากล่ะครับ เอาละครับ ทุกเรื่องราวมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ แล้วเรื่องนี้ก็เหมือนกัน แต่จุดกำเนิดของมันเนี่ยเรียบง่ายจนไม่น่าเชื่อเลยครับ คือมันเกิดจากมิตรภาพในร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งนี้เอง ลองนึกภาพตามนะครับ มีชายคนหนึ่งกับเพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ยชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านประจำกันแทบทุกมื้อเที่ยงเลย และที่ร้านนั้นเองครับที่ทำให้พวกเขาได้ไปรู้จักกับชายสูงวัยคนหนึ่งซึ่งก็เป็นลูกค้าขาประจำเหมือนกัน ก็คุยกันถูกคอจนกลายเป็นเพื่อนกันไป จากกิจวัตรธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ มันก็นำไปสู่คำเชิญชวนที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลย แค่ชวนไปเผาข้าวหลามกินกัน แต่คำเชิญนั้นน่ะกลับพาพวกเขาไปยังสถานที่เปลี่ยวร้าง ที่ซึ่งกำลังจะกลายเป็นฉากของเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของพวกเขา และแล้วเรื่องราวก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครับ จากคืนที่มันควรจะสนุกสนานเฮฮากับการเผาข้าวหลามเนี่ย มันกลับกลายเป็นคืนแห่งฝันร้ายที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต คือบนชั้นลอยของบ้านร้างหลังนั้นเองครับ ที่ทำให้พวกเขาต้องกลายเป็นพยาน โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเลยแม้แต่น้อย พยานในเหตุการณ์ลับสุดยอดที่มันซ่อนตัวอยู่ในความมืดของค่ำคืนนั้น ลำดับเหตุการณ์มันน่าขนลุกมากเลยครับ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วแล้วก็น่ากลัวมาก ตั้งแต่มีรถกระบะเข้ามา มีคนลงไปขุดหลุม แล้วก็ลากร่างที่ห่อผ้าเอาไปฝังต่อหน้าต่อตาเลย ตอนนั้นพวกเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ นอกจากซ่อนตัวเงียบๆ แล้วก็ภาวนาว่าอย่าให้ใครเห็น ก่อนจะรีบหนีออกมาตอนที่สบโอกาส สุดท้ายก็มีการแอบไปแจ้งตำรวจแบบไม่เปิดเผยตัวตนนะครับ จนมีการเข้าไปขุดค้น แล้วก็เจอร่างของเหยื่อจริง ๆ ตอนนั้นทุกคนก็คิดว่า โอเค เรื่องร้ายๆมันจบลงแล้ว แต่หารู้ไหมครับว่านั่นมันเป็นแค่ความสงบก่อนพายุลูกใหญ่จะมาถึง เรื่องคดีฆาตกรรมน่ะเหมือนจะจบไปแล้ว แต่เรื่องสยองขวัญของจริง มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นนี่แหละครับ เมื่อหนึ่งในพยานที่อยู่ในเหตุการณ์คืนนั้น เริ่มถูกบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นตามหลอกหลอน อยู่ดีๆความวุ่นวายก็มาถึงบ้านเขาเลยครับ เมื่อมีผู้หญิงอุ้มเด็กทารกคนหนึ่งมาตามหาถึงหน้าประตูบ้านทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดกันใหญ่โตในครอบครัว แต่ที่มันแปลกมากๆก็คือ ไม่มีใครรู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร มาจากไหน แล้วจุดนี้แหละครับที่มันพีคมาก คือมันเกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้น คนเป็นแม่น่ะเห็นผู้หญิงอุ้มเด็กยืนอยู่ตรงหน้าจริง ๆ แต่คนเป็นพ่อกลับเห็นแค่ภรรยาตัวเองยืนอยู่คนเดียว เหมือนกำลังพูดอยู่กับอากาศธาตุ นี่แหละครับ คือสัญญาณแรกที่บอกเลยว่าการมาเยือนครั้งนี้มันไม่ธรรมดาซะแล้ว ครอบครัวเขาก็เลยตีความไปต่างๆ นานาว่า เอะหรือจะเป็นวิญญาณบรรพบุรุษมาหรือเปล่า เขาเลยไปทำพิธีตามความเชื่อกันครับ แล้วมันก็ได้ผลซะด้วยสิครับ คือหลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็ไม่โผล่มาอีกเลย ทุกคนก็โล่งใจไป โดยที่ไม่รู้เลยว่านี่เป็นแค่การพักรบชั่วคราวเท่านั้นเอง แต่เรื่องมันไม่ยอมจบง่ายๆครับ สุดท้ายเรื่องราวทั้งหมดมันก็วนกลับไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง เมื่อบ้านร้างหลังนั้นกำลังจะเปิดเผยความลับที่มันน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม คือบ้านร้างเนี่ยถูกปรับปรุงใหม่กลายเป็นบ้านเช่า แต่ที่แปลกก็คือ ไม่มีใครอยู่ได้นานสักคน ย้ายเข้าแป๊บๆก็ย้ายออก เจ้าของใหม่ก็เลยท้าพิสูจน์เลยครับ ให้คนมาอยู่ฟรีๆเลย แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งที่รู้เรื่องราวทั้งหมดนี่แหละ ใจเด็ดมาก รับคำท้า แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในห้องที่ 4 ซึ่งมันอยู่ติดกับห้องที่เคยมีการฝังศพพอดีเป๊ะเลย คืนแรกผ่านไปอย่างเงียบสงบครับ แต่พอเข้าคืนที่ 2 เท่านั้นแหละ สิ่งผิดปกติก็เริ่มเกิดขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งนำไปสู่การเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ในห้องนั้นแบบจังๆ และแล้วเสียงปริศนาก็ดังขึ้นมา ถามด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยแต่เย็นเยือกว่า พี่ ลูกหนูน่ารักไหม พร้อมกับการปรากฏตัวของหญิงสาวชุดขาวที่กำลังอุ้มทารกอยู่ ชัดเจนเลยครับว่าเป็นคนเดียวกันกับที่เคยไปตามหาที่บ้าน ก็แน่นอนครับว่าหลังจากการเผชิญหน้าครั้งนั้น ก็ไม่มีใครกล้าไปอยู่ที่บ้านเช่าอีก เจ้าของก็เลยตัดสินใจครั้งใหญ่ ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้แหละครับ ที่นำไปสู่การค้นพบความจริงสุดท้ายที่มันน่าเศร้าใจมากๆ สุดท้ายเจ้าของคงจะสุดทนแล้วครับ ทุบบ้านทิ้งเลย แล้วก็เทพื้นคอนกรีตทับกะว่าให้จบๆไป แต่ดูเหมือนว่าวิญญาณตนนั้นยังไม่ยอมไปไหนครับ เพราะมันมีคราบน้ำลึกลับปรากฏขึ้นบนพื้นปูนใหม่ ตรงตำแหน่งของห้องที่4พอดิบพอดี แล้วไม่ว่าจะทำความสะอาดยังไงนะ คราบนั้นก็ไม่เคยหายไปเลย ไอ้คราบน้ำปริศนาที่ไม่ยอมหายไปเนี่ยแหละครับ ที่มันนำไปสู่ข้อสันนิษฐานที่น่ากลัวที่สุด ว่าในคืนเกิดเหตุนั้น อาจจะไม่ได้มีร่างถูกฝังแค่ร่างเดียว แต่เป็นสองร่าง ในที่สุดก็ต้องนิมนต์พระอาจารย์มาช่วยดูให้ครับ แล้วท่านก็เอ่ยประโยคสั้นๆ ออกมาประโยคเดียว ที่ทำให้ทุกคนช็อก แล้วก็เข้าใจทุกอย่างในทันที ท่านพูดว่า น่าสงสารหนึ่งชีวิตแต่สองวิญญาณ สไลด์นี้สรุปโศกนาฏกรรมทั้งหมดไว้เลยครับ คือในคืนนั้นน่ะมีการฆาตกรรมถึง2ศพ ก็คือสามีกับภรรยาที่กำลังท้องอยู่ และคนร้ายก็ฝังศพแยกกันคนละห้อง ซึ่งนี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมวิญญาณของผู้หญิงถึงพยายามปรากฏตัวให้คนเห็น เพราะร่างของเธอกับลูกในท้องยังไม่เคยถูกใครค้นพบเลย มันก็เลยเกิดเป็นคำถามสุดท้ายทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่วิญญาณดวงนั้นต้องการคืออะไรกันแน่ เป็นการเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเอง หรือเป็นแค่เสียงล่ำร้องของคนเป็นแม่ที่อยากให้โลกรู้ว่า ลูกน้อยของเธอที่ไม่มีโอกาสแม้แต่ได้ลืมตาดูโลก เคยมีตัวตนอยู่จริง ๆ และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าวิญญาณตนนั้นต้องการอะไรกันแน่ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ และถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจในครั้งต่อไป